สวัสดีครับ ห้านาที ดี ไอ วาย กับ iProShop คลิปนี้นะครับ พาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งฟังก์ชันของ SONOFF ZBMINI-L นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์โมดูลของ Sonoff ที่ไม่ต้องใช้ neutral นะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปติดตั้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนชนิดของสวิตช์นะครับ คือ ค่าเบื้องต้นนะครับ หรือว่าค่า มาตรฐานของโรงงานนะครับ เวลาเราประกอบสวิตช์เข้ากับ SONOFF ZBMINI-L เนี่ย จะให้ใช้กับสวิตช์ที่เป็นสวิตช์แบบป๊อกแป๊กธรรมดานะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนมาใช้ ทำงานร่วมกับสวิตช์กริ่งแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน โหมดการทำงานของตัวสวิตช์ก่อนนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนโหมดการทำงานของ SONOFF ZBMINI-L เนี่ย เราไม่สามารถตั้งค่าได้จากแอป eWeLink นะครับ เราต้องมาตั้งค่าที่ตัวสวิตช์โดยตรงนะครับ ซึ่งการตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสวิตช์ มาเป็นสวิตช์กริ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนโหมดการทำงานของ SONOFF ZBMINI-L นะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่เปลี่ยนโหมดแล้วเราใช้สวิตช์แบบนี้เนี่ยลองกดสั่งดูนะครับ สวิตช์จะทำงานแบบว่าคือเรากดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดแบบนี้ โอเค วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็ง่ายๆให้เรากดปุ่มด้านในตรงนี้นะครับ สามครั้งติดต่อกัน แล้วก็จะมีไฟสีแดงกระพริบยืนยันว่าตอนนี้ มีการเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ ก็ลองสั่งดูใหม่ แบบนี้นะครับ กดครั้งหนึ่งเปิด กดครั้งหนึ่งปิดก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ใช้งานร่วมกับ สวิตช์ประเภทสวิตช์กริ่งได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้ากับหน้ากากนะครับ ส่วนถ้าเรา อยากจะเปลี่ยนกลับไปใช้สวิตช์ป๊อกแป๊กแบบเดิมก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ ก็คือกดตัวนี้สามครั้ง เราก็ดูว่ามีไฟยืนยันแบบนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ อยากเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบสวิตช์กริ่งก็ทำเหมือนเดิม นะครับ มีไฟบอก แบบนี้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนชนิดของ สวิตช์จากสวิตช์ป๊อกแป๊กมาใช้เป็นสวิตช์กริ่ง พร้อมกับวิธีการเปลี่ยนโหมดการทำงานของ SONOFF ZBMINI-L หวังว่าจะเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ ที่บ้านของเพื่อนๆได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ